ต่อกันที่วันอังคารนะคะ ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ เรื่องการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ การดูเป็นแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง แพทใช้ไพ่เศียรครูนะคะ ไพ่เศียรครูเป็นไพ่โหราศาสตร์ที่มีความแม่นยำสูง หากต้องการปรึกษาส่วนตัว ทักหาแพทที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คนวันอังคารเรื่องการเงินเป็นอย่างไรบ้างคะ อ่า ไพ่ขึ้นดาวพฤหัสแล้วก็ราหูนะคะ อืม มันก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะ เรื่องการงานเนี่ย มันเหน็ดมันเหนื่อยอยู่แล้ว การทำงานทุกครั้งนะคะ คือการทุ่มเทแรงงานแรงใจของเราเนี่ย คือมันเหนื่อยไปมันก็ได้ประโยชน์นะ การทำงานหนักไม่ทำร้ายใคร เรื่องการเงินล่ะคะ อุ้ยการเงินดีนะ ดาวศุกร์ขึ้น ดาวพฤหัสขึ้น การเงินเนี่ย ถ้าเราอยากจะทำอะไรทำเลยค่ะ รีบลงมือเลยค่ะ ที่ต่าง เรามีการคิดอยู่แล้วว่าเราจะทำ เพราะฉะนั้นก็ทำเลย ในส่วนของการเงินนะ อันนี้คือการเงินถูกไหม อย่ารีรอค่ะ แล้วเราจะได้เงินนะคะ ต่อไปเรื่องความรักนะ อุ้ยความรักยังไม่โอ ความรักเก่าๆ ความรักเดิมๆ เหมือนเดิม ความรักก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมจ้า ถ้าดีอยู่แล้วก็คือดี ถ้าไม่ดีมันก็ไม่ดีแบบเดิมนั่นแหละ ความรักมันคือแบบเดิม ถ้าเป็นแฟนคนเก่าปะล่ะ แฟนคนเก่าก็คือแบบเดิม นอกจากเธอจะเปลี่ยนคนใหม่ จะใช่หรอ <laughs> ไม่ แม่หมอไม่ได้มาให้ชวนให้เปลี่ยนแฟนใหม่นะคะ <laughs> ต่อไปนะ สุขภาพคนเกิดวันอังคารค่ะ อืม ไพ่ดาวเสาร์ขึ้นอ่ะ เป็นห่วงนะคะ อืม ปวดหลัง ปวดกระดูกหรือเปล่า โรคเก่า โรคเดิม โรคภูมิแพ้ เดือนนี้คือให้รู้เอาไว้ว่า โอเค โรคเก่า โรคเดิมที่เราเคยเป็นมันถาโถมเข้ามา ขอให้ดูแลสุขภาพ แพทย์อยากแนะนำนะคะ แก้ดวงสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ ให้ไปไหว้พระหน้าปกโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ จะมีหลวงพ่อนาคปกนะคะ แพทย์จำชื่อไม่ได้ ที่จะมีพญานาคนะคะ พันรัดตัวทั้งองค์เลย เดี๋ยวแพทย์จะลองขึ้นรูปให้ดูนะคะ รัดพันทั้งตัวเลยเพื่อรักษา รักษาเยียวยาเราให้หายดีนะคะ และไหว้ขอพรศาลท้าวหิรัญพนาสูร ศาลของท้าวฮูนะคะ ที่ตรงวังพญาไทให้ไปไหว้ที่นั่นนะคะ ที่นั่นก็คือดีมากศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ หรือไม่ก็ไปถวายสังฆทาน ถวายที่ไหนก็ได้ค่ะ ให้เตรียมสังฆทานของเราไปนะคะ อาจจะเป็นสังฆทานยาหรือสังฆทานทั่วไปก็ได้ค่ะ แต่ให้เตรียมของเราไป แล้วก็อย่าลืมติดยานวดแก้ปวดเมื่อยไปด้วยนะคะ หากท่านใดถูกใจนะคะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ